สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาเนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักรายเดือนนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนปี หกห้า นะคะ เป็นคิวของชาวลัคนานะคะ หรือว่าชาวราศีกุมภ์นะ แบ่งวันที่นะคะ แบ่งได้ทั้งแบบตะวันตกและแบบไทยนะคะ ใครที่กำลังดีอยู่กับชาวลัคนาหรือว่าชาวราศีกุมภ์ก็เข้ามาส่องดวงได้นะคะ พลังงานหน้าไพ่สลับข้างกันได้ ปรับเอาเองได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เมย์จะเริ่มคำทำนายนะคะ โดยการเปิดไพ่ guideline ให้นะคะ เป็นไพ่ Moonology นะคะ guideline สำหรับดวงนะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ เป็นดวงทั่วไปก่อนนะคะสำหรับช่วงแรกของคลิป เดี๋ยวช่วงต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องความรักโดยตรงนะคะ อันนี้จะเป็น guideline ทั่วๆไปให้ก่อน อยากให้ดูจนจบคลิปนะคะ เพื่อประโยชน์สูงสุดนะคะ เริ่มเปิดไพ่กันเลย เมย์จับไพ่ให้สามใบนะคะ Talk less, feel more, honor your feelings นะคะ แล้วก็ step into your power นะคะ ในเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่คุณจะต้องแสดงความเป็นตัวของตัวเองนะคะ แสดงความเป็นผู้นำออกมานะคะ ในเชิงของการงานนะคะ อาจจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือว่า มีโอกาสได้แสดงฝีมือนะคะ ที่ทำให้ตัวเอง เอ่อเฉิดฉายมากขึ้นนะคะ เป็นที่รู้จักมากขึ้น แล้วก็สร้างผลงานให้ตัวเองมากขึ้น จงมีความมั่นใจนะ talk less นะคะ feel more ตัวนี้ก็อาจจะหมายถึงว่าไม่จำเป็นจะต้องพูดเยอะนะคะ แต่ลงมือทำไปเลย ใช้ความรู้สึกนะคะ ใช้ความสามารถเป็นบทพิสูจน์ตัวเองได้เลยนะคะ ในช่วงนี้จะมีโอกาสที่จะได้แสดงความสามารถเต็มที่แล้วนะคะ อยากให้คุณทำไปด้วยความมั่นใจ honor your feelings นะคะ ควรที่จะให้เกียรติตัวเองนะคะ ให้ความสำคัญกับตัวเองด้วยเวลาที่เราจะหยิบจับทำอะไรอ่ะ อันนี้ใช้ได้ทุกเรื่องเลยนะ ไม่ใช่ว่าเรามัวแต่ไปเกรงใจคนอื่นหรือว่าเห็นแก่คนอื่นนะคะ เราจะต้องแบ่งความเห็นใจนะคะ ความสำคัญเนี่ยมาให้ตัวเราด้วยเท่าๆกัน ตรงนี้ใช้ได้หมดทั้งเรื่องการงานและเรื่องความสัมพันธ์นะคะ เรารักแฟนเราได้ เราก็ต้องรักตัวเองไปด้วย เคารพตัวเองไปด้วยนะ อันนี้ก็เป็นไกด์ไลน์สำหรับเดือนนี้นะคะ หลายๆคนเนี่ยได้พลังงานที่เกี่ยวเนื่องกับการแสดงความสามารถของตัวเองเมย์มองว่ามันเป็นเอ่อเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับดวงดาวเหมือนกันนะคะ ที่หลายๆท่านจะได้โอกาสในการแสดง power แสดงจุดยืนนะคะ แล้วได้โอกาสที่จะได้แสดงผลงานทำให้ตัวเองมีชื่อเสียงนะคะทำให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น เดี๋ยวช่วงต่อมาเนี่ยนะคะ จะเปิดเป็นไพ่ tarot นะเป็นพลังงานที่เกี่ยวเนื่องกับความรักโดยตรงนะคะ โดยเมย์จะเปิดให้ทั้งหมด แปด ตำแหน่งนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังโดยละเอียดเลยนะคะ ตำแหน่งแรกตัวตนคุณนะคะ ตำแหน่งที่สองตัวตนคนที่คุณรัก ตำแหน่งที่สามสิ่งที่ต้องระวังนะคะ ตำแหน่งที่สี่พลังงานที่มีร่วมกัน ตำแหน่งที่ห้าสิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ ตำแหน่งที่หกมุมมองที่เขามองคุณ ตำแหน่งที่เจ็ดอิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์ แล้วก็สุดท้ายเป็นบทสรุปความรักนะคะ ท้ายสำรับเป็นคิงถือคทากับหัว ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะ การแบบมี passion มากเกินไป หรือว่าอยากจะควบคุมสถานการณ์มากเกินไปเนี่ย อาจจะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมีปัญหาได้นะคะ อาจจะเป็นตัวคุณหรือว่าตัวแฟนก็ได้นะคะ ที่จำเป็นจะต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์เนาะ พลังงานที่คุณได้นะคะ คุณได้ High Priestess ช่วงนี้คุณอาจจะเหมือนกับอยากอยู่เงียบๆนะคะ อยากใช้ความคิดนะคะ แล้วก็ตรึกตรองสิ่งสำคัญนะคะ อาจจะเกี่ยวเนื่องกับการงานก็ได้นะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ต้องแสดงผลงานของตัวเองให้เป็นที่ประจักษ์นะคะ มีโอกาสได้รับงานสำคัญอะไรแบบนี้ ไม่มองว่าคุณอาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจเรื่องความสัมพันธ์เท่าไหร่นักอะค่ะ ไม่มองว่ามันเป็นในเชิงของเรื่องส่วนตัวมากกว่า ที่คุณต้องการเวลานะคะ ที่จะไปลงมือทำอะไรบางอย่างที่มันสำคัญเนาะ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์น่ะ ไม่มองว่าคุณอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญนะคะ แล้วก็ตัวแฟนเนี่ยได้เป็นเจ็ดถ้วย เขาเองก็มีพลังงานคล้ายคุณก็คือคนที่มีอะไรต้องทำเยอะ ยัง ยังมีอะไรที่ต้องทำพร้อมๆกันหลายๆอย่าง ดังนั้นเนี่ยเดือนนี้ทั้งคู่เนี่ยอาจจะเป็นเดือนที่จะต้องไปทำงานนะคะ เป็นเดือนที่อาจจะไม่ได้แบบให้เวลากันและกัน มีอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งแหละที่งานยุ่งมากนะ ไพ่เจ็ดถ้วยก็อาจจะหมายถึงความสับสนภายในใจด้วยนะคะ คือไม่รู้ว่าจะตัดสินใจอย่างไร ยังมีอะไรหลายๆอย่างที่เข้ามาในความคิดมากมาย อาจจะเกี่ยวเนื่องกับความสัมพันธ์โดยตรงหรือไม่ก็ได้นะ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ เป็นราชินีถือคทา ระมัดระวังอารมณ์นะคะ เอ่อ ค่อนข้างจะคล้ายกับไพ่ท้ายสำรับเลย คิงถือคทากับหัว ก็คือว่าต่างคนต่างอาจจะทำงานหนักก็ได้คทาจะหมายถึงงานระมัดระวังนิดนึงว่าเมื่อทำงานหนักแล้วไม่มีเวลาให้กับคนรักเนี่ยนะคะ ถ้าไม่มีเวลาให้เลยเนี่ยอาจจะสร้างความแบบไม่พอใจให้อีกฝ่ายหนึ่งได้นะคะ ต้องพยายามควบคุม life balance ให้ดี แล้วก็เรื่องของราชินีถือคทาก็อาจจะหมายถึง passion หมายถึงอารมณ์นะคะ ที่อาจจะโมโหง่ายโกรธง่ายอะไรอย่างเงี้ยต้องพยายามควบคุมให้ดีนะคะ เพื่อความราบรื่นนะคะ ในการใช้ชีวิตคู่นะ พลังงานที่มีร่วมกันนะคะ เป็น Hermit กลับหัวนะคะก็ยังดีนะคะที่ได้ไพ่ Hermit กลับหัวแปลว่าทุกครั้งที่คุณเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์มีปัญหาเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้พูดคุยเปิดอกคุยกันนะสุดท้ายแล้วคุณก็จะหาจุดที่สามารถที่จะ ตกลงกันได้อะนะคะดีกว่าการแบบไม่พูดไม่จาเวลามีปัญหานะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นพลังงานบวกนะคะที่คุณทั้งคู่มีนะคือมีอะไรก็สามารถจะพูดคุยกันได้นะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณรู้เป็นไพ่ Temperance นะคะเขาอยากจะพยายามที่จะปรับตัวเพื่อความสัมพันธ์นี้นะคะถ้ามันมีอะไรที่เป็นปัญหาเนี่ยนะคะในช่วงนี้แล้วถ้าเกิดเขารู้แล้วว่าสาเหตุคืออะไรเนี่ยเขาจะพยายามที่จะปรับตัวเพื่อคุณแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณนะคะยังอยากจะรักษาความสัมพันธ์รักษา balance ตรงนี้ไว้เนาะมุมมองที่เขามองคุณเป็น King ถือดาบนะคะเขามองว่าคุณถือไพ่เหนือกว่าเขานะคุณเป็นคนควบคุมความสัมพันธ์นี้นะคะดังนั้นเนี่ยแฟนจะเป็นฝ่ายที่ยอมตามคุณซะมากกว่านะคะในความสัมพันธ์นี้ อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์เป็นราชินีถือถ้วยนะคะ อาจจะมีโชคลาภนะคะมาจากเพศหญิงหรือว่าคนที่มีลักษณะคล้ายๆผู้หญิงนะคะแล้วก็คนคนนี้อาจจะมาช่วยเหลือก็ได้เรื่องการงานการเงินอย่างนี้ก็ได้หรือว่าอาจจะมาช่วยเหลือเรื่องความสัมพันธ์โดยตรงเลยก็ได้นะคะถ้าคุณโกรธกันกับแฟนอยู่อาจจะมีคนเข้ามาไกล่เกลี่ยให้คุณได้คืนดีกันนะคะหรือราชินีถือถ้วยก็อาจจะหมายถึงโชคลาภเฉยๆก็ได้โชคลาภฟลุกๆหรือว่าความโชคดีอะไรต่างๆนะคะความเจริญก้าวหน้าทางการงานอย่างนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปกันนะคะ มีไพ่เจ็ดคทากับหัวนะคะความขัดแย้งระหว่างคุณสองคนเนี่ยเบาบางลงไปนะคะถ้าเคยทะเลาะกันมีปัญหากันเนี่ยก็จะมีปัญหาที่น้อยลงไพ่อัศวินถือเหรียญกับหัวนะคะแต่ความสัมพันธ์มันจะพัฒนาได้อย่างช้าๆในเดือนนี้นะก็คือพูดง่ายๆความ romance ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะว่ามันมีอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งที่ต้องไปลุยเรื่องงานนะคะไพ่ Emperor ยังขึ้นมากลับหัวแปลว่ามีคนพยายามจะสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่นะคะในความสัมพันธ์นี้อย่างน้อยหนึ่งฝ่ายทำให้เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยไม่ได้รุดหน้าไม่ได้ก้าวหน้ามากนักนะคะต้องให้เวลากันก่อนไพ่เก้าคทาบ่งบอกว่าจากประสบการณ์ของคุณสองคนทั้งสุขและทุกข์เนี่ยที่ผ่านมานะคะที่รักกันมาเนี่ยทำให้คุณสองคนโตขึ้นเราได้เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตดังนั้นเนี่ยการรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันและอนาคตเนี่ยมันจะดีขึ้นนะคะเมย์มองว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ยังโอเคอยู่นะคะ ระมัดระวังเรื่องของการควบคุมอารมณ์แค่นั้นแหละนะจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำพยากรณ์ในส่วนไพ่ Oracle บ้างนะคะ หลายๆท่านเนี่ยได้ไพ่ที่เกี่ยวเนื่องกับการงานนะคะความก้าวหน้าเรื่องการงานดังนั้นเมย์มองว่าแนวโน้มนะคะในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยหลายๆคู่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้ romance กันหรอกค่ะแต่จะไปเน้นกันที่เรื่องของการทำงานมากกว่านะคะ เดี๋ยวเมย์จะจับไพ่ให้คุณสามใบนะคะสำหรับพลังงาน Oracle นะคะจาก Romance Angels Unrequited Love นะคะ New Love แล้วก็ไพ่ Express Your Love ช่วงนี้นะคะอย่างที่เมย์บอกเลยว่ามีอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งนะคะที่จะต้องไปลุยเรื่องงานดังนั้นเนี่ยอาจจะมีนะคะเรื่องราวของคนที่น้อยใจนะคะคนรักเพราะว่ามีอยู่ฝ่ายหนึ่งที่แบบอยากจะได้เวลาอยากจะให้พาไปนู่นไปนี่อยากใช้เวลา romance แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่พร้อมเนื่องจากไม่ว่างนะคะตรงนี้ก็ต้องแบบ ตระหนักด้วยนะคะว่าไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของการไม่รักกันหรืออะไรแต่เป็นเรื่องของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยจำเป็นจริงๆที่จะต้องเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะคะอย่างไรก็ตามมันมีไพ่ Express Your Love นะคะซึ่งก็หมายถึงการแสดงออกซึ่งความรักซึ่งกันและกันอย่างที่ไม่บอกทุกครั้งที่มีปัญหามีการน้อยใจกันเนี่ยก็จะมีโอกาสได้พูดคุยกันนะคะเพราะว่าคุณได้ไพ่ Hermit ขึ้นมาแบบกลับหัวแปลว่าการพูดคุยกันเปิดอกคุยกันเนาะคุณก็จะมีโอกาสได้แสดงออกซึ่งความรักได้ปรับความเข้าใจกันนะคะแล้วก็ไพ่ New Love ก็หมายถึงช่วงเวลาที่คุณสองคนจะได้อยู่ร่วมกันนะคะมันก็จะเกิดขึ้นนะคะในอนาคตเมื่อฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดอะนะคะมีเวลามากขึ้นก็จะมีการกลับมาให้ความสำคัญกับความรักนะคะ น่าจะไม่มีใครที่แบบต้องทะเลาะกันถึงขั้นต้องเลิกลาแล้วนะสำหรับหน้าไพ่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันที่ไพ่คำแนะนำนะคะ Angel Answer นะคะ ช่วงนี้อากาศแปรปรวนมากเลยนะคะเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็ร้อนนะคะ แม่หมอปรับตัวไม่ทันเลยนะคะแต่ว่ายังดีที่ยังประคองตัวไม่ป่วยนะคะ ยังไม่พ่ายแพ้ต่อโรคภัยแล้วก็อากาศที่แปรปรวน แล้วความโชคดีอย่างหนึ่งของเมย์ก็คือว่าบ้านเมย์น้ำไม่ท่วมนะคะอันนี้ยังถือว่าเป็นข่าวดีอยู่ ก็ใครที่มีปัญหาน้ำท่วมอยู่ก็เป็นกำลังใจให้นะคะขอให้น้ำลดไวๆนะคะ ค่ะไพ่คำแนะนำมี opportunity มี big happy change นะคะแล้วก็ let go นะคะ จะมีโอกาสทองเข้ามานะคะสอดคล้องกับไพ่ Moonology เลยที่บอกว่าคุณมีโอกาสได้แสดงฝีมือแล้วนะแสดงออกให้เป็นเต็มที่นะคะเป็นตัวของตัวเองให้เต็มที่เป็นผู้นำให้เต็มที่เลยนะคะเรื่องงานจะประสบความสำเร็จ Big Happy Change นะคะจะมีจุดเปลี่ยนที่สำคัญนะคะทั้งเรื่องของชีวิตทั่วไปการงานการเงินและเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะที่จะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะคะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาทองช่วงเวลาดีๆที่ชีวิตจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นไพ่ Let Go เนี่ยหมายถึงอะไรก็ตามที่มันแล้วไปแล้วอะไรที่มันผ่านไปแล้วผิดไปแล้วพลาดไปแล้วปล่อยวางนะคะอย่าไปสนใจเลยเรื่องในอดีตที่ไม่ดีนะคะอะไรที่ให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยกันไปนะคะแล้วอยู่กับปัจจุบันรอรับพลังงานบวกดีกว่าค่ะ โฟกัสอยู่ที่สิ่งที่มันเป็น positive นะ ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะชาวลัคนานะคะแล้วก็ชาวราศีกุมภ์ที่เข้ามารับชมนะรวมถึงชาวสองทุกท่านด้วยนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าคุณชอบเมย์ฝากคุณกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครไม่ได้กดติดตามกันอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเมเม่ด้วยค่ะวันนี้ขอตัวค่ะสวัสดีค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชัยโย underscore stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ